สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับน้องวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Angry Bird Play นั่นเอง เย้ และในครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมาลองเล่นเกม Angry Bird กันครับ ซึ่งเกมนี้มีมาตั้งแต่โดนๆแล้วก็ได้มีการอัปเดตมาเรื่อยๆครับ โดยการเกมนี้มันใส่เน็ตครับทุกคนตะกี้มันไม่ได้ใส่เน็ต เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองเล่นเกม Angry Bird กันครับ ซึ่งนกของเฮานี่ได้ถูกจับตัวไปหมูนี่มันจับตัวไปครับทุกคน เอาเป็นว่าไปอะไรกันเลยดีกว่าไปกันเลย ก็จะเป็นด่านแต่ละด่านของเฮาครับทุกคน ซึ่งด่านแรกผมได้เล่นไปแล้วครับ เอาเป็นว่าผมสิมาลองให้ทุกคนได้เล่นไหมครับทุกคน ไปกันเลย อ้ายคิดว่าแกจะพังบ้านพวกเราไปได้อย่างนั้นเหรออ่าไม่มีการพังไปได้หรอกจิ้วฮู้เหรอแกคิดว่าบ้านแกจะไปพังงั้นเหรอพวกเราจุดอ่อนมันอยู่ตรงระเบิด จึบ เอ้ยเออโอ้โหตายไปแล้วนะฮะ หมูพังเลยครับทุกคน ตายเลย โอเคด่านแรกมันก็ง่ายๆนะจ๊ะ ป๊าดฟังเสียงเราคิดพอตะกี้ตอนเป็นเด็กหน่อยแล้วป่ะครับทุกคน ได้สามดาวนะฮะ โอ้โห สุดยอด ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละครับด่านที่สองเป็นด่านกระจกนะฮะ เฮ้ย วันนี้ออฟฟิศเราสร้างแข็งแรงดีไหม สร้างแข็งแรงดีอยู่ แน่นะ แน่นะ อย่าให้ Angry Bird มันฆ่าเราได้นะ โอ้โห มีการบอกกันนะฮะ แกคิดว่าคอนโดแกจะแข็งแรงขนาดนั้นเหรอพวกเรา กระจายตัวเป็นสามตัวยู โอ้โอ้ยโอ้ยไม่เอือตาย เรียบร้อยครับ ง่ายๆนะฮะ นึกว่าสิบผ่านด้านนี้ให้ผ่านค่ะทุกคน จุดอ่อนมีบักหลายทั้งกระจกทั้งอีหยังแน่ โอเค ได้สามดาวหรือไม่ อือหือ ได้สามดาวเหมือนเดิม ว้าว ด่านต่อมาเพิ่มความยากคือ ไอหมูมันอยู่ด้านหลัง และจุดอ่อนมันก็ง่ายนิดเดียวคือระเบิด ส่วนของเธอก็คือไอเทมเข้าครับ ขั้นด้านใดเฮาบ่สามารถ เอ่อเฮ็ดได้หรือบ่สามารถผ่านได้เฮาก็สามารถกดไอเทมก็ได้ครับทุกคน ไอเทมมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม หกไอเทมครับทุกคน แต่ละไอเทมผมบ่เคยใส่เลย เอาเป็นว่ารอให้ด่านยากๆก่อนแล้วเฮามาจังมาใส่ครับทุกคน มาจุดอ่อนในตรงนี้หรือจึ๊บจู้ปล่อยไปเลย อ้าว ไม่โดนระเบิด ไม่กระทบกระทาน โอ้โห กระทบกระทานอยู่ โอเค เรียบร้อย วู้ว่าหันแม่งเกือบว่าถือกระเบิดเลยอ่ะ เอาละครับ สามดาวเหมือนเดิม เอ้ยเคบัสซูได้ ลองดูสิด่านนี้มีทั้งไม้มีทั้งกระจกนะ โอ้โหท้าฉันเหรอ กระจายตัว อู้ ฮ่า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 พังด้านแรกแต่ด้านนี้ไม่พังนะเว้ยเหรือ เห็นจุดอ่อนมาแล้วนะทุกคน ตรงนี้เอง อืม โอ้โหทะลุโทรศัพท์อ้าว แอะไม่รู้เลยว่าเรามีลูกโป่งรองรับอยู่ โอ้โหไอ้พวกนี้มันด้านมากนะ อืมถอยลูกโป่งไปเลยนะฮะ เรียบร้อย <laughs> ตกจากที่สูงก็ตายไปเลยนะฮะ โอเค วู้ได้ฟังเสียงเอฟเเราคิดถึงตอนเป็นเด็กหน่อยเลย เย้ในที่สุดแล้วก็ออกจากโลกได้โอ้โห เฮาปลดล็อกได้ตัวละครใหม่อีกแล้วครับทุกคนก็คือตัวละครสามเหลี่ยมซึ่งตัวละครนี่แหละสามารถ แว่นเร็วได้ครับทุกคนเอาเป็นว่ามาลองมือกันเลยดีกว่าว่าด้านนี้มันสิมีตัวสามเหลี่ยมบอเอาละครับเพิ่มเติมเฮาได้ตัวละครใหม่ครับทุกคนเฮ้ยปลดล็อกได้แล้วงั้นเราจะพุ่งทะยานไปตาม เอ่อเสาคานของไอ้หมูตัวนี้อือหือไปจู้ เออเอื้อโอ้โหถึงจะไม่พังแต่ฉันก็เจ็บตัวไอ้หมูมันพูดอย่างนี้นะฮะนี่ตำเต็มๆเน้นๆ และต่อมาจุดอ่อนมันต้องอยู่รากฐานของตึกนี้นะฮะ อะจึ๊บโอ้โหเอ็นเอ็น ตามไปแล้วนะฮะ โอ้โหวันนี้ฉันหิวข้าวฉันจะเก็บเค้กไปกินเลยสิครับเก็บเค้กดิเก็บเค้ก นี่เค้กไม่ได้กิน <laughs> ตายเลย โอเคเรียบร้อยนะฮะ ถือว่า ใช้ตัวละครไปเยอะมากด่านนี้ ลาลาวันนี้เลยออกหวยไหนออกสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งว้ายไม่ถูกอือมาพันกันพูดเรื่องเลขมาพากันพูดเรื่องเลขอือสอยไปเลย ตกตกบอกโอ้มาตก คือตกอยู่ จี้นี่ระเบิดโอ้โหหน้าช้ำกับที่ <laughs> เรียบร้อยครับ ค่อนข้างสิง่ายว่าด่านแต่ละด่านนี่เอ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวด่านต่อไปก็ยากดื้อเขาจะได้ใส่ทีมแล้วด่านต่อไปดีเบิ่งส่งแล้ว เอาละเอาละเอาละทุกคนเราได้ปลดล็อก Angry Bird ตัวใหม่ก็คือ Angry Bird ระเบิดนะฮะตัวนี้ผมอยากจะบอกครับทุกคนแต่ได้หน่อยผมเล่นผมมักตัวนี้บักคักครับทุกคนมันมันใส่สำหรับหินครับทุกคนเพราะว่าเวลากดลงไปปุ๊บพอมันอยู่ในหินมันสิระเบิดตึมอันนี้ใส่สำหรับหินเอาเป็นว่าไปลองเบิ่งกันเลยดีกว่า และนี่คืออารยธรรมของหมูซึ่งมีความเป็นมายาวนาน หนึ่งพัน ปีโอ้โหอารยธรรมงั้นหรืองั้นอารยธรรมแกก็พังเหมือนกันละจ้าอึบ ระเบิดอืมโดนอะไรทำข้างๆถอยลูกโป่งไปหนึ่งลูกโอ้โหแล้วก็กระจายตัวไปโดน นัดเดียวก็เอาอยู่โอ้โห นัดเดียวเอาอยู่ครับทุกคน เรียบร้อยนะฮะ ดีละ Angry Bird ตัวนี้ผมมากที่สุดเลย มาด่านต่อมาสลับกับตัวระเบิดโอ้โหเอาตัววิ่งเร็วไปก่อนนะอะจิ้วโดนระเบิดไปหนึ่ง step และต่อมา ก็ต้องมาเจอกับปูนหินปูนนะฮะหินปูนของไอ้หมูตัวนี้โอ้โหมันจะล้มหรือไม่มีการใส่หมวกกันน็อกเพิ่มความปลอดภัย แต่ยังไงก็ไม่ปลอดภัยหรอกจิ้วอือหือสอยบ้านไปสลอดเลยนะฮะ สอดกันดอกโอเคเรียบร้อย โอ้โหได้หนึ่งหมื่นนะฮะหนึ่งหมื่นได้หนึ่งพันวะ โอเคเรียบร้อยนะฮะยูฮูอ้าวได้สองดาว โอ้โหด่านนี้เป็นใจมากกระจกล้วนๆอืมมามาอือหือ อืมเน้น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 จะโดนหรือไม่อ่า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 ไม่มีวันฆ่าฉันได้หรอกไม่มีวันฆ่าฉันได้หรอกเหลือเหลือเหลือคิดเหลืออาจจะมีอืมอืมอืมโดนไปหนึ่งโอ้โหได้เพชรบ่ ว่าหันเห็นเพชรตังอยู่นี่วะ ตาฝาดหรือเปล่าตาฝาดหรือเปล่าไม่มีหรอกอือหือคิดว่าเขาตาฝาดติ นี่ เรียบร้อย โอ้ด่านนี้โหดนะเว้ยพวกแกจะทำได้หรือไม่โอ้นับประสาพวกเราแล้วพวกเราทำได้เสมออือสอยไปเลยนะฮะเดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะอืมเจาะไม้ ล้มไหมล้มไหม ล้มโค่นทับกันไปเลย โอเค โอ้โห มันยังอยู่ของเรื่องพร้อมทุกคน วิวจิ๊บปี้ อ้าว ฝั่งนั้นไม่โดนมาเป็นยังมาเป็นยังได้อยู่แล้วอาจี้ปึ๊ก เอา เฮ้ย เดี๋ยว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  อืมอืมนึกว่าสิบ่ถือตี ตาดันอันนี้ค่อนข้างไงวะแต่เขาเล่นมาแล้วเขาไม่ได้ใส่ไอเทมเลย เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะฮะด่านต่อไปนะจ๊ะ มาลองเบิกเลยดีกว่าว่าไอเทมเฮาสิเป็นจังได เอาละครับทุกคนเฮาได้ปลดล็อก Angry Bird โตใหม่แล้ว Angry Bird ชนิดนี้คือ Angry Bird ไข่ครับพอเขากดปุ๊บมันสิวางไข่แล้วไข่นี่ก็ซ้ำระเบิดครับทุกคนไปเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า Angry Bird ชนิดนี้เป็นจังไดแล้วเฮาก็มาใส่ไอเทมกัน โอ้ยวันนี้ท้องมาหลายวันไข่ไม่ออกสักทีพวกเราลุยฮู้ ปี้ปล่อยไปเลยโอ้โหมีสปริงด้วยนะฮะโอ้โหมีสปริงพร้อมครับเพื่อที่จะไม่ให้ Angry Bird โตที่เฮาเล่นไปออกนอกวงได้ครับทุกคน วางไปเลยโอ้โห อือหือเอาหินทับมัน ทับมาเลยเย่เรียบร้อยครับทุกคน เอาละครับทุกคนมาลองเล่นด้านนี้เป็นด้านสุดท้ายกันครับก่อนที่จะจากกันไปครับทุกคนก่อนหน้าที่เราจะจากกันไปเรามาลองใส่ไอเทมกันดีกว่าอือหือใส่ได้ไหม ชึบโอเคหนังสติ๊กอันทรงพลังของเราถือกำเนิดขึ้นมาแล้วจากนั้นใช้การวัด ของหมูจึบแล้วเราจะลดจุดพิกัดของหมูได้และต่อจากนั้นเราจะใช้เอ่อระเบิดไปด้วยนะฮะจึบ ใช้ให้หมดใช้เท่าที่มีอันนี้คือไม่ต้องใช้ Angry Bird นะฮะใช้ เอ่อกล่องก็ได้ไปแล้วฮะบานจุดพิกัดเฮ้ย ฉันว่าในครั้งนี้รู้สึกลางสังหรณ์พิกลเหมือนพวกเราจะเจอจุดจบไม่หรอกมั้งไม่เลยฉันไปอัปเดตนี้มาใหม่ โอ้โหโดนเต็มๆผมเห็นเห็นเพื่อนเราไหมตายแบบโหดมาก ปล่อยปล่อยปล่อยยูฮูปึ้งโดนไปสองตัว เหลือแต่ข้างบนนะฮะมันห้อยตรงเตงอยู่นะฮะ อืมอ้าวโอ้โหไม่โดนนะฮะอีเหลือสามตัว จะผ่านหรือไม่อืมสอยไปหนึ่งลูกโอ้โหนี่นี่อืมและตัวนี้ขอเน้นๆไอ้ไม่เอื้อห้าพันไปเลยตายแล้วครับทุกคน ว้าวด่านที่สี่มีบ้านกระจกด้วยและเพิ่มเติมคือดอกไม้เพื่อความสวยสดของหมูโอ้ เหลือพังไปเลยโอ้โห ระเบิดลูกโป่งไปเลยนะฮะ แล้วต่อจากนั้นก็สอยลูกโป่งเราจืบจืบไม่ต้องสอย แค่พังบ้านมันให้มันพังก็พอ โอเค พังหมดแล้วเหรอ โอเค แล้วจะไปทำไม โอ้ลืมตัว เออ ไปแล้วนะฮะ โอเคครับพอปลดล็อกตัวละครใหม่แล้วครับทุกคน Angry Bird ตัวใหม่นะฮะบนรู้ว่าตัวนี้มันคือตัวยังอ๋อจำได้แล้ว ตัวนี้มันคือ เอ่อ พองวูบพองวูบนะครับน้องไปเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าพองวูบคือหยังไปกันเลย เอาละครับพองวูบพองวูบของเราคืออะไร งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพองวูบคืออะไร พองวูบ พองวูบ โอ้โห คือปลาปลากระเป้า นี่แหละมันสามารถพองพองได้ครับทุกคน เอามาเลยดีกว่าตัวนี้ก็น่าสนใจบ่ใช่ย่อยครับทุกคนอะจึ๊บปึ้งพองวูบ ตั้งฉายามาแล้ว Angry Bird พองวูบ <laughs> โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ คือ Angry Bird วางไข่มาเลยอะจึ๊บปล่อยไปใน step แล้วก็ปล่อยไปเลย โอ้โหตามบ้านหลังนี้นะฮะ แล้วจากนั้นก็พังลงมาเลย โอ้โห แล้วต่อจากนั้น เอาบอมี่ Angry Bird กระจกดิ Angry Bird สามตัว เดี๋ยวไปลองตัวนี้ก่อนอะจึ๊บอื้อหือโดนหัว โอ้โหโอ้บ้านมีการเอ็นมีการเอ็นโอ้โห แล้วก็ทับลงด้านล่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มีที่กำบัง <laughs> เดี๋ยวต้องเจอตัวละครตัวนี้จิ้วจึ๊บพองวูบ เรียบร้อยนะฮะ เอาละเบิดเบิดไปปะเบิดไป อ๋อหอเบิดแล้ว อันนี้ก็บ่ขึ้นเอ็นเลเวลนี่แหม่ <laughs> โอเคเรียบร้อย เอาละครับ ก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับเกม Angry Bird Friends ในครั้งนี้นะครับเนาะถือซะว่าโอ้โหเขาเล่นมาแบบจุจุจักจักปะครับทุกคนและด่านแต่ละด่านนี่มีบักหลายครับขั้นผมเล่นคือสิบ่ไหวครับทุกคน ก็เป็นว่าขั้นไผอยากเบิ่งหนัง Angry Bird ก็สามารถเบิ่งได้นะครับเนาะเป็นหนังเก่าแล้วแหละ แต่ว่าสามารถสร้างมาให้เฮาเบิ่งได้แบบสนุกอีหลีครับ มันจะมีแบบว่าหมูมันไปขโมยไข่ Angry Bird นะครับเนาะ Angry Bird ก็เลยสิไปเอาคืนอยู่เมืองหมูครับทุกคน และต่อจากนั้นมันก็ระเบิดเมืองหมูพังพินาศซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือซะว่าม่วนอีหลีครับสามารถไปเบิ่งกันได้นะครับเนาะคันไผที่บ่ทันได้เคยเบิ่งนะครับเนาะแต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันก็เป็นแบบภาพยนตร์เก่าแล้วแหละครับ ก็เอามาดัดแปลงจากเกมเป็นภาพยนตร์เป็นหนังการ์ตูนประมาณนี้ครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าคันไผมาคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนั่นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมและเก็บ Angry Bird ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายไว้คลิปหน้าผมจะพาทุกคนมาลองเล่นใหม่ครับซึ่งมีหลายด่านมาก ไปกันเด้อยูฮู